วันนี้เรามาประกอบเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ masaru ครับ เจ้าตัว SCM 525 ตัวอัปเกรด เพิ่มแฮนด์มานะครับมาตามสัญญานะครับเรามาแล้ว ใบมีดที่ให้มาในกล่องนะครับ จะเป็นใบเอ็นตัดหญ้ากับพร้อมจานเอ็นนะครับ ใบทรงมะละกอแล้วก็เหมือนเดิมครับ เป็นใบแบบวงเดือน กันหญ้ากระเด็นเหมือนเดิมครับ อันใหญ่หนาแน่นพร้อมกับใบตัดเอ็นแบบนี้ ติดตั้งมาให้ด้วยครับ สายสะพาย1เส้น ได้ไปแล้วอย่าลืมลงทะเบียนรับประกันออนไลน์นะครับเขารับประกันที่ 1 ปี ตอนนี้ masaru มีศูนย์ซ่อมแล้วนะครับ ตัวนี้เขามีเครื่องมือแถมมาด้วย เราสามารถปลดออกได้เลยโอ้โหแน่นหนานะครับ ตัวนี้เป็นอลลอยแน่นหนาเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่แฮนด์นะครับ เอาแฮนด์วางลงกับพื้นแบบนี้ในลักษณะนี้นะครับ ประกบเอาไว้ ยังไม่ต้องสนใจตำแหน่งมันนะครับ เอาแค่ตรงนี้มันอยู่ตรงกลางชนกันแบบนี้ก็พอ จากนั้นพอมันแน่นแล้วเราก็ปรับแฮนด์ขึ้น ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราถนัดนะครับ แล้วก็ล็อกแฮนด์ การใส่บังหญ้ากระเด็นนะครับ หมุนน็อตตัวนี้ออก จากนั้นใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่ฝาครอบตัวนี้เข้าไปนะครับ เอาน็อตตัวเมียใส่ด้านล่างนะครับ โดยที่หันยางกันคลายเนี่ยไว้ข้างนอก แล้วก็หมุนน็อตเข้าไป เรียบร้อยครับ ตัวนี้จะยึดให้แน่น ส่วนตัวนี้จะยึดไว้กันมันหมุนนะครับ ก็จะใส่ลูกยางกันฝุ่นเอาไว้ ถอดออกนะครับถอดออกก่อนใส่ผมแนะนำมาให้เก็บไว้ด้วย ตัวนี้ให้เก็บไว้เพราะเวลาที่เราถอดขึ้นรถเราก็เอามาเสียบไว้เหมือนเดิมกันฝุ่นนะครับ วิธีต่อนะครับ เราจะยกตัวนี้ขึ้น เอามาค้างไว้แบบนี้ สลักมันจะจมเข้ามานะครับ จากนั้นเราจะใส่ก้านตัวนี้เข้าไป ให้รูมันตรงนะครับ ลงล็อกนะมันจะเด้งลงเองนะครับ เห็นไหมครับ เด้งลงไปแล้ว แกลบเรียบร้อย จากนั้นเราก็หมุนตัวล็อกให้แน่น ตัวนี้สามารถใช้กับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันได้เลย ตัวนี้เหมือนกันนะครับ โอ้เขาให้มาดีให้มาดีครับ ตัวนี้เป็นการหญ้าพันธุ์ในตัวเลยนะครับ แบบนี้โอเคได้นะครับ ใช้ตัวหกเหลี่ยมที่เขาให้มาแทงให้โดนสลักแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราหงายตัวใส่ใบมีดขึ้นแบบนี้ ใบมีดมันต้องหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับใส่แบบนี้ให้มันหมุนไปตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ มันถึงจะตัดโดนนะครับ เข้าไปเข้าไปแค่นี้การประกอบก็เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานได้เลยสำหรับท่านที่ได้ไปแล้วประกอบแบบนี้ใช้งานได้เลยนะครับ